เราจะพูดถึงเรื่องอะไร เรื่องผู้ว่าชัชชาติเราพูดกันจนเหนื่อยแล้ว
ยัง มันยังไม่ขึ้นอันนี้
ยังไม่ขึ้นต้องติดตาม
ท่าน ผู้ว่าบอกว่าแกเบื่อคนที่คลั่งประชาธิปไตย
แต่ได้แล้วล่ะได้ช่องละ
อ๋อช่อง
หมายถึงว่าคนที่
เปิดเรียบร้อยแล้ว
ครับแต่ว่ายังกดติดตามไม่ได้
แสดงออกในการ เรียกร้องประชาธิปไตยจนสุดโต่งแกไม่ชอบและจะให้ทำอย่างไรครับโลกนี้มันมีทั้งทิศเหนือทิศใต้นะครับท่านผู้ว่า มันมีความร้อนมากและร้อนน้อยท่านผู้ว่าเคยเรียนฟิสิกส์ไหมครับ
อ้าวแล้วตอนนั้นไลฟ์อ่ะไลฟ์ตอนนั้นไลฟ์อะไรอ่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่รักประชาธิปไตยมันไม่เท่ากันหรอก
เฟซบุ๊ก
ไลฟ์เฟซนี่
รักมากก็แสดงออกมากอย่างผมเนี่ยแล้วผมกลายเป็นคนที่มีปัญหาอย่างนั้นนะครับท่านผู้ว่า
มันไม่มีไอ้นี่หรอกมันไม่ค่อยมีคน
พูดปั๊บเดี๋ยวจะมีปัญหา
เยอะ เพราะเพื่อนผมไม่เยอะ
อ๋อ
ริ้วล้อท่านผู้ว่าอีกครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามสัก 101 คนอะไรก็ไลฟ์สดได้แต่ตอนนี้บันทึกเทปใช่ไหม
เราเชียร์อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆแต่พูดแล้วเราก็มีศัตรูเพิ่มก็ไม่พูดหรอกแต่ ท่านผู้ว่าเคยเรียนวิชาฟิสิกส์ไหม
บันทึกเทปแล้วเอาไปโหลดเข้าเอา
เรียนวิชาวิทยาศาสตร์ไหมครับ
ไปโพสต์
ดวงอาทิตย์จะอยู่ใกล้มากก็ร้อน
เอาไปโพส เฟซบุ๊กเหรอ
ฮะ
โพสเฟซบุ๊กเหรอ
อยู่ไกลมากก็หนาว
ไม่ เราไลฟ์สดนี่แหละเราบันทึกเทปแล้วเอาไปโพสต์
แล้วคนที่ แสดงออกทางการเมืองมันมีหลายรูปแบบ
ใน YouTube
ใน YouTube เรา
แต่คุณอย่ามาเหมารวม ว่าคนนั้นไม่ดีอย่างนั้นคนนี้ไม่ดีอย่างนั้นแสดงว่าคุณก็ยังไม่แตกฉานนี่หว่า
ให้อัพไปเรื่อย
เอาละเอาละ
ได้หรือยังเนี่ย
ๆลอง retest ดูแล้วก็
ลองทำ
ปิดใช่ไหม
พอ